สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกเพจเจมส์บ้านโคก วันนี้ยินดีที่ได้มาพบกันอีกครั้งครับผม ผมนำตะกรุด อีกหนึ่งดอก มาใหม่ครับของหลวงพ่อทบ ยุคต้น ก่อนปี สองพันห้าร้อย หลวงพ่อจารย์เองครับ นำมาแบ่งปันความรู้กันอีกเช่นเคยครับ เชื่อว่าตะกรุดของหลวงพ่อทบ มีพุทธคุณ ด้านเหนียวคงกระพันมหาอุด ผู้บูชาติดตัวเกิดประสบการณ์ ครั้งอดีตถึงปัจจุบันเป็นที่ประจักษ์ มามากมายครับ ดังอมตะวาจาหลวงพ่อ ข้ามั่นใจในตะกรุดของข้าเป็นที่สุด เพราะข้าลงเองกับมือ ครับดอกนี้มันมากครับ เดี๋ยวผมแกะ ขนาดยาวสี่นิ้ว โต หนึ่งจุดสอง เอ่อโต เอ่อเก้า เก้ามิลครับ โดยประมาณครับ สภาพก็ สมบูรณ์ครับ สวยสมบูรณ์ ครับดูง่ายครับ เชือกเป็นเชือกป่านครับ ลายพันมาตรฐานแบบขึ้นเกลียวครับ โลหะก็จะเป็นทองแดง ครับทองแดงล้วนครับ ครับก็จะ เอกลักษณ์ตะกรุดของหลวงพ่อทบก็จะทุบหัวครับ ทุบหัวกันใน คลายตัวครับ จุ่มลักดำครับจุ่ม ครับเดี๋ยวเราดูธรรมชาติครับ ลักดำแห้งเก่าเป็นมันครับได้อายุ ก็จะมีการหลุดล่อนตามกาลเวลาครับของลักครับจุดนี้ก็จะมีครับ ดูที่ปลายจะมองเห็นชัดครับ ด้านในก็จะเห็น เชือกก็ เก่าแตกใยครับ เก่าแตกใยหดตัวครับ ก็จะมองเห็นเกิดช่อง เชือกก็จะแตกใยครับ มือไม่ค่อยนิ่ง <laughs> ครับโลหะ ก็จะเป็นทองแดงล้วน ครับ เก่าได้อายุครับส่องดูด้านใน โลหะจะไม่มันวาวครับ ครับของเก๊เขาก็จะแช่น้ำยาครับ ส่องดูด้านในมันไม่เก่าจริงครับ มันไม่เป็นธรรมชาติครับ โลหะนี้เขา ตัด ตัดที่มุมครับดอกนี้โลหะตัดตัดมุม ส่วนมากส่วนมากก็จะตัดมุมครับ ก็มีเหมือนกันครับที่ไม่ตัดมุมครับ มองไม่เห็นนะ ครับเราตัดมุม ดมดูก็จะมีกลิ่นสาบแบบธรรมชาตินะครับ ครับผมหวังว่าเพื่อนสมาชิกจะได้รับความรู้เป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็อย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับ ขออาเพื่อนสมาชิกโชคดีทุกท่านครับผม ครับสวัสดีครับ